สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี มอบหมายนางสาวณขวัญปานสุวรรณชัย นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจังหวัดเพชรบุรี ณ ห้องประชุม สาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมพิธีวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า รัชกาลที่ สาม ณ วัดคงคารามวรวิหาร อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี จัดประชุมสำนักงานครั้งที่ หก ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี อาคาร เอ็น ที ชั้นที่ สอง ถนนบันไดอิฐ ตำบลบ้านหม้อ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสมทบ กองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และร่วมเป็นเกียรติในพิธีทอดผ้าป่า ณ วัดไตรโลก ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี